อ่านแล้ววะเนี่ยเหรอ สวัสดีครับ โอเค แพ็คมาแต่วันศุกร์พี่แว่นไม่มีเวลาเติมสักที โอเคตอนนี้มีเวลาแล้วพอดีเพิ่งเสร็จงานที่อะไรนาพัสนะครับผม ไปไหนละ เดี๋ยวไปหน้าจอก่อนเนาะ โอเค แพ็คนี้น่าจะเป็นแพ็คสเต็ป แพ็คสเต็ปอันนี้เปิดไปแล้ว New Black พี่แว่นได้ไออะไรนะ ไอโลลองบองได้ไออะไรนะ เซตนั้นอะที่เอาตังค์ไปซื้อ MP ด้วย เห็นเจ็ดโกยเปิด อันใหม่แล้วก็เอาตังค์ไปซื้ออันนี้ด้วยนะฮะ เอาตังค์ไปซื้อ ไอเอา MP ไปซื้อด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง สินค้าพิเศษ เดี๋ยวเพื่อนเคลียร์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเคลียร์การ์ดก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> เก็บก่อน เก็บก่อน จะได้ไม่เกี่ยวกันเนาะ โอเค ดึกเลยครับวันนี้เวลาที่แว่นอัดคลิปคือ 2:00 ตอนนี้ อ่ะ ซื้อ ได้ MP 3,000 discount ตามปีที่บอกนะ แล้วก็ โว้นักเตะแบบสุ่มหนึ่งคนจากนักเตะในโบนัสทีม Current Top 100
แมน ชาโด ซิโก
และนี่อะไรปุ๊บ ก็จะเป็น lucky เปิดการ์ดเพื่อรับ100 ล้าน ได้เลย100 ล้าน อันนี้อะไร ทำไมไม่มีบอกอ่ะ มันเป็นตัว LP top 30บวก3นะฮะ อ่ะ อันนี้อะไร อันที่ 4 ก็จะเป็นสุ่ม 1 คนจากโบนัสทีมพรีเมียม top 100 MP 7,500 แล้วก็ส่วนลด ซื้อ และสุดท้ายที่เด็ด โว้ MP 45,000 ส่วนลด 50% แล้วก็ top 10 World Legend ก็คือเป็น top 10 ของ World Legend ก็มีพวกจอร์จวีอาร์นี้ไล่เรียงลงมานะฮะ ถ้าได้จอร์จวีอาร์นี่มีบวก2อะบอกไว้เลย <coughs> อ่ะ พี่แว่นต้องเปิดอันไหนก่อนวะ อันไหนก่อนก็ได้มาหาเอาอันที่2ใบก่อนละกัน ฮึบ ดูดิว่าจะได้อะไรบ้าง คอชเชนี่30 ล้าน เปิดอีก บุฟฟอน ได้การ 100M ส่วนลดครบโอเค เอาอันนี้อันที่2เปิดครับปาก โอ้โห แอสปริเวต้าตั้ง 1.5 ล้านเนี่ยกูควรดีใจดีไหมเนี่ยLP บวก3 top 30ป่ะLP base 30กุลมาว่ะ กุลมา กุลมา โอ้ 300M เลยเหรอ
จะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง
300M เลยเหรอกุลขอแวะนิดนึง <laughs> อุ้ยแวะเอาได้บวก2แต้มเยอะใช้ซะหน่อย2ติดแน่นอน แล้วไป3นะ3ไป4ไม่มีตังไงเดี๋ยวตีเล่นก่อน <laughs> กุนใส่ใหม่ <coughs> นี่ ตีกับ2เป็นการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยง นี่แวะก่อนเปิดไอ้ World Legend 300,000 ไม่ใช่ประเด็น เอาเลิกเอาชัยก่อนเปิดนะฮะ ฮึบ ว้าว
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้ม
ฮะ
เตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่น
บวกกับ2นี่แหละ
ปั่น ปั่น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 
พี่แว่นตังไม่ถึงที่จะซื้อนะ Come on กุน Welcome
ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก
โห600,000เลยเหรอแต้มกู้ไป โอ้
แดนชาโดจิโกสามชา
โอ้โห World Legend Top 10 นับที่พลัง overall กดเลยครับ ยังไงก็ต้องมาทดแทนกุลที่แว่นหายไป ถ้าได้ตัวที่ซ้ำพี่แว่นจะตีบวก2ไรอันกิก ไม่แย่พี่แว่นอยากลองเล่นอยู่เหมือนกัน สรุปแล้วแพ็คนี้นี่ พี่แว่นได้หรือเจ๊งนะ ก็ไม่แย่เดี๋ยวแว่นจะเอาแหละอันกิ๊กไปโฉบเฉียวดูนะฮะ โอเคกุลก็ไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคขอบคุณมากครับเจอกันใหม่พาเจ๊งคลิปหน้าครับสวัสดีครับ